อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของสร้างคม กันต่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันจันทร์ก็คือหลุดบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายมื้อนี้มาแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถาเพิ่นกันเด้อพี่น้องเด้อถาพ่อสร้างเพิ่นกัน วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด อ่ะพ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับมา ตามลาวพัฒนา
ครับผม
วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
ครับ
มาแก้มือพอสร้างแก้มือได้
ครับผม
เอาให้มัน กูนาขึ้นได้เด้อ มันไปเมดเว้ย
นะ
ไปเมดเนาะ
ครับ
แม่นบ่
แม่นซุมือบ่คือเก่ายังบอกเลย
เนาะ <laughs>
<laughs> ซุมือเล่าวกับพัฒนาครับ
เอากะกะรุดหลายอยู่เด้
ครับ
รุดหลายอยู่เด้เมื่อคืนนี่
ครับผม
มันมาแตะบอลบอลหลุดแตะของพอสร้างเด้
อืม
ไปหลายอาจารย์อยู่
ครับ คำนวณเก้าสองยามใดกลับหัวยามนั่นเลยไหม
อืม เก้าสองยามไหนนี่สิเป็นเก้าเป็นหกสองเลย
ครับสองเที่ยวเลยเด้
สองเสียแล้ว
ครับ
กลับหัวตีลังกา
ครับ ผมคันนี้เคียงเคียงโอ้ย
เอา
เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันอยู่บ่ตัวเดียวกันเนาะ ผมก็เลย
บ่ได้กลับหัวให้พี่น้องเขาซ้ำเนาะ
ครับ ผมก็เลยกลับเอามือขึ้น
อืมตัวเจ้าของยังกลับเองอยู่
กลับแล้วผม กลับเป็น บัดย้ายบัด
เอาตรงๆเลยบ่
บ่แล้วใส่สองหกหกสองก็ไปซื้อเขียนสองแปดพุ่นให้เพิ่นจมอยู่บ่เซาอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
<laughs> อย่าลืมกลับหัวนำเด้อผมบอกเพิ่นนะ
โอ้ โอ้
อืม
บ้านนี้บัดเขียนให้เพิ่นบัดไปเขียนสองแปดพุ่น
ครับ
โอ้ย
อืม
บัดเจ้าของซื้อบัดซื้ออยู่แม่นบ่
ครับ
อืม
อ้าว
เพราะว่าเลขพอสร้างเนี่ยมันสิมักกัน มักกลับหัวบักเก่าเนาะ
ครับถ้าผมคำนวณในตัวนี้มันเป็นแมนโลด
วิ่งสามกับสี่
อืมเขียนผิดเลยเอา
เออเจ็ดเป็นละบ่เป็นหยัง
เอาเลขวิ่งลงมาเลย
บ่บ่เป็นหยัง
อืม
เลขติดอยู่บนก็บ่เป็นหยังเลขวิ่งจะคิดอยู่ล่างทางเบิ่งง่ายตัวน่ะ
ติ
ทางเบิ่งง่ายเด้
อืม
เลขวิ่ง
มาแล้ว เขียนเลย
จวดเล่นบ่
ครับผม
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
อืม อืม
ถ้าเฮาเว้ากันหน่อยๆจังซี่ เอฟ ซี ยังว่าปานใดสิโซ่เลขเพิ่นว่าอ้าว ปานใดสิเห็นตัวเลขยังว่าอยู่คัน ขนาดเฮาเว้าบ่เก่งเนาะ
ครับ
เว้าได้หน่อยนึง
ช่วงเขียนอยู่เด้ ว่าจะเห็นตัวเลข เอาเลขฝันใช่นะ
เมื่อกี้นี่มันเข้าอยู่บ่ช่าง
เขากลับหัว
มันเจอว่า
กลับหัว
อืมให้เก้าสอง
เก้าสองออกหกสองตัว
ออกหกสองแม่
ออกหกสองครับ
เพราะกัดอวยหัวสิได้เห็นบ่
อวยอยู่ผมอวยอยู่ สองเจ็ดบ่ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดน่ะ
เอาตาก็มาคนเดียว
มาสองคนครับ เน้นสี่เน้นติดสี่เลยเนาะ
ครับผม
เน้นติดสี่เลย
มักลักซีเลยมักซี
โอ้ยอย่าว่ามักหลักสี่เด้อพอสร้างเด้อ
ครับผมมักซีนั่น
อะ อันนี้มักสามเด้อ
บ่นั่น
โอ้ยมักสามเด้องวดนี้
อีกแล้ว
ขัดกันนะเด้อผู้หนึ่งมักสามผู้หนึ่งมักสี่
ครับผม
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาบาดนี้
วิ่งสามกับสี่เน้นที่สี่ นี่ติดก็มีเจ็ดแปดเก้า จับคู่กับสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สามตัวก็มีศูนย์สี่เจ็ด กับ หกสามเก้า ไอ้นี่ก็เลขฝันละครับ
เอาเลขฝันตัวเก่าแม่นบ่
ตัวเก่าละครับ
ตัวเก่าล่ะเพราะว่ายังบ่ได้ฝันอีก
ครับผม
ตัวเก่าตัวเดิม
ฝันอีกอยู่ครับแต่ว่าบ่อันนี้
ฮะ
บ่บ่บ่ท่านเอาลง
เอาลง
ครับว่าจะเอาลงรัฐบาลไทย
ก็ สิลงรัฐบาลไทยเอาฟันเอาฟันคักอยู่บ่คือบ่บอก
ครับ
เอฟ ซี ไปนำแหน่
กะ ฝันไว้ ผมได้ท่าสีเฮี้ยนผมหลังในบ้านเนี่ย
อ๋อแต่ถ้าสีบ้าน
ครับ
ถ้าสีบ้านนี่บ้านเลขที่เด้บัดนี้
เก้าห้ามันก็ตรงกับอันนั้นรัฐบาลไทยนะ
อืม อืม
ตัวที่ผมเน้นเก้าห้ากับศูนย์ห้าบอกไปนี่ ผมก็เลยว่า
โอ้ฝันว่าได้ทาสีบ้าน
ครับ ครับอันนี้มันเป็นนั่นตามเล่าเนาะครับก็ได้บ่ทับบ่อยากลงนะ
เออเอออันนี้ตำลาว
มันสิหลาย
เออคันลงอีกมันก็สิหลายตัน
ครับก็เลยที่ไปเอาไปลงในรัฐบาลไทยซะโค้งสุดท้าย
ตอนนี้เลขสาม อืม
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 ผมเด็ดฝันมาได้ท่าสีเฮียนผมไม่งาม อืมก็ผมย่านมันเป็นก็ยังผมฝันในเต้าเขาเฮียนนะ
เต่าเขาเฮียนเต่าเขาบ้าน
ครับ
อื
<laughs> เออ
ม เออย่านแม่นอยู่อันที่เต่าเขาบ้านมันก็เข้าเดิ
ครับ
เข้าบ้านเลขที่แม่นบอกเก้าห้า
ครับ
มันออกห้าเก้าหรือเก้าห้าส่วนนั้น
ไอ้เก้าห้าหรือห้าเก้านี่แหละ
อ่ามันออกส่วนนั้นอันอันที่ว่าเต่าย่างเข้าบ้านนั่นน่ะ
ครับ ครับบัดนี้เต้าบอกนั่นห้าแปด <laughs> เอองวดนั่นเออ
อ่าเต่าบอกห้าแปด เต่าบอกห้าแปดแต่ว่าบ้านเลขที่บัดอัน
เออ ห้าเก้าหรือโอ้ก็เก้าห้า
ห้า เก้าห้าเลขเออเลขออกห้าเก้า
ครับ ครับ
มันเข้าตัวกราฟงวดนั้น
อ่าครับผม เออ
อ๋ออันนี้ฟังไว้ได้อพี่น้องอันนี้เพิ่นความฝัน
ครับ ครับผม
มันสิมารัฐบาลไทยหรือสิมาลาวเท่านั้นน่ะ
ผมว่าต้องไปรัฐบาลไทย
ต้องไปรัฐบาลไทยคือเต่าเข้าบ้านแม่นบ่
ครับ
มันนี่เป็นคล้ายๆเต่าเข้าบ้าน
ครับผมก็เลยผมก็เลยว่าสิเอาเขาไป
มาในฟะ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
อืม
ครับ
งวดนั้นก็ฝันว่าเต่าเข้าบ้านก็เต่าบอกเลขแปดห้าออกออกห้าเก้า
ครับ ครับผม
บ้านเลขที่ก็เก้าห้า
ครับ
มันเข้าบ้านเลขที่มาในฝันว่าได้ทาสีบ้านก็ขี้ห้วย
ครับ อ่า
ที่บอกเก้าห้าห้าเก้าบ่เนาะเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> อ่าบัดนี้ก็เลยมันมาตรงกับตัวที่ผมเน้นบัดนี้
เออ
ของรัฐบาลไทยนะ
ของรัฐบาลไทย
ครับผม
อันนี้บ่ได้เอามานำ
ครับผมกะเดี๋ยวมาโค้งสุด
เฮาตาถ้ารอของสุดท้ายเนาะ
ครับผม
รัฐบาลไทยเอาของสุดท้ายกัน
ครับก็จะมีเลขฝันตัวนี้ลงไปนำแล้วก็ฝันอีกอันหนึง
อ่า อ่า ฝันอีกอืม
ครับผม
อันนี้มื้อนี้ก็เอาลาวไปก่อนเนาะเอาลาวพัฒนาไปก่อนเพราะว่าลาวพัฒนามันก็ได้แก้มือเร็วนะ
ครับผม ครับ ครับ
มันได้
ถ้ามันก็มีอยู่เก้ามันเป็นสี่เก้าถ้าจะเอาเก้าหาอีกก็ได้ตัวหนึ่ง
อืม อืม
อืม ถ้าจะเอาเลขฝันนะ
มันก็สิ เอฟ ซี เพิ่นก็สิว่าหลายเนาะ
ครับผม
เพราะว่านอนคู่มื้อฝันคู่มื้อเพิ่นสิว่านะแม่นบ่ซั่น
อ่าเพิ่นว่าอยู่แล้ว
อ่าเนาะอ่าแม่นบ่นอนคู่มื้อฝันคู่มื้อ
<laughs> ครับ อืม
คันลงไปก็ห่างขี้หลายไปอีกกันบ่เออ
อ่าครับ
ก็เอาส่ำนี้ล่ะเอาพอดีพองาม
ครับ ครับ
อย่าเกินประมาณไรก็บ่มิ่นบ่หลายนะ
ครับผม
เนาะพอสร้างเนาะเอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วก็เอาพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับให้พี่น้องเฮาสุขๆกันหมัน
ครับ ครับผม ครับผม
ให้ อันงวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะงวดที่กู้หน้าขึ้นได้
อืม
เนาะ เอาอีหลีตัว
อืม
งวดนี้ล่ะงวดที่ได้กู้หน้าขึ้นได้
อาทิตย์หนึ่งเข้างวดหนึ่งก็ยังดี
ก็แสดงว่าจันทร์พุธศุกร์มันบ่
<laughs> อ่า
เขางวดหนึ่งมันก็ยังบ่เสียทุนนี่เนาะ
เออ ครับอาทิตย์อาทิตย์นั่นก็เข้างวดเดียว
คันเขางวดหนึ่ง เอออาทิตย์ก่อนนั่น
<laughs> ครับ
อาทิตย์ก่อนก็เขางวดเดียว
ครับแล้วมาเขาเลขวิ่งเขามาเลขมานำกัน
แต่เลขวิ่งหัวตะลุดนี่แหละหัวตะลุดเมื่อคืนนี่
ครับผม
เนาะ
ครับ
อ่ะ ขอบคุณพอสร้างครับผม
ครับผม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม